สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนั้นสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องก็สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องก็ขอให้เป็นเดือนที่เริ่มต้นที่ดีเนาะพี่น้องหน้าที่การงานก็ขอให้ลื่นไหลเด้อพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นวันที่หนึ่งก็ขอให้อัน เอฟ ซี บ่นั้นถือถือหวยรวยกันเด้อพี่น้องเอ้ยสาธุพี่น้องมันก็สิมาเบิ่งสร้างเพิ่นมาเฮ็ดแล้วพี่น้องสร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วหนึ่งก็สิบกิโลต่อที่
<coughs> ยังสิบ่ง่ายดอกนั่นนะ
มาไปเรื่อยๆด้วย
มันเงินแล้วสิบ่พอ
แล้วก็เอาแล้วแม่บ่
ติดกะโลนำเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ
อ่า
สร้างมันกำลังมาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเริ่มงานวันแรกพุ่นน่ะ <laughs> สองคนเฮ็ดสองคนเลยเนาะ
แม่น
เออสองคนพี่น้องเอ้ยสร้างก็คือสิพี่น้องคือสิฮู้อยู่ติ <laughs> คุณหน้าคุณ
คนเก่าคนเดิม
คุณหน้าคุณตาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคุณหน้าคุณตาอยู่พี่น้องเอ้ยสร้างก็ได้
รับจ้างว่านี่จักคน
ฝีมือเพิ่นก็บ่ธรรมดาแหละพี่น้องคือคือบ่นั้นเคยเว้าแหละ <laughs> เพิ่นเฮ็ดละเอียดพี่น้องเอ้ย
จ้าแหวงน้อย
ไปไปเอาปูนไปขี่ซาเล้ง
กำลังสิก่อพี่น้องเริ่มงานมื้อนี้
ไอ้กินไปเลย
แดดได้มื้อนี้
แม่แดดเลย
เริ่มแดดแล้วแต่ว่าข่าวนี่ว่าฝนสิมาวันที่หนึ่งวันที่อั่นวันที่สามพี่น้องก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องแต่ว่าแดดก็ดีคือกันเนาะ
โล โลเอ้ยมันแดดแล้ว บอยอย่าบอกแล้วเหียนฮอดแดด
เพราะว่าเกี่ยวข้าวก็สิได้สะดวกสบายนี่เนาะถ้าฝนตกนี่โอ้ยอันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวนะบ่แม่นยามดำเนาะ <laughs> อยากให้ทางแห้งนี่แหละเนาะไปหันไปนี่ก็สำบายทางบ่
ทางเกียร์กระแทกทางเลย
<laughs>
เอามือเรากระแทกทาง
ทางบ่สะดวกก็
มือเกือบแทกทางอีกมือเลยก็ป้า
ก็นั่นคือคอยน่ะล้มนะฮะ
เฮ้
แล้วมันคือคอยน่ะล้ม
ทางบ่สะดวกก็บ่อยากไปปานใดเด้เนาะ
มือนั่นน่ะ
โอ้ย
ว่าแค่
ไม่ได้ก็ล้มโลด
เพิ่นกำลังก่อพี่น้องโอ้
มวยเละมวยคอยนั่นน่ะ
บล็อกแข็งพี่น้อง
เฮา ซ่าเฮาเบิ่งแค่เบิ่งเฮาหกสิบบ่ได้เอาเบิ่งได้
ตอนนั้นยังทะเลอะคืนหลังซื่อๆคือคอยน้อยมันก็เอเละเลยนะ
ไว้ละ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 ก็บ่ไกลเลยโธ่ว่ะ
เด้วันนั้นก็ย้ายนี่มาพี่น้องย้าย <laughs> ย้ายครัวตลอดพี่น้อง <laughs> ย้ายมาไว้ให้เพิ่นก่อได้เนาะย้ายไปตลอดพี่น้องเอ้ย
ไหลเลยแถวเอิ้น
หัวหน้าใหญ่ผมยังบ่ลงเนาะ
บ่มือน่ะก่อนเขาสิล้มนะ ย้อนฆ่าลูกก่อนเขาสิล้มนะแล้วเขาก็บ่ล้มดอกมือน่ะ อาศัยขลัดมาค้ำไว้
<laughs> รถล่มบ่
เอาไว้แล้วล้ม
เออล่มใส่ขี้ต้มเนาะ
มือน่ะก็ไปเลยไม่คนไว้
ว่าโตรถล่มใส่ขี้ต้มพี่น้อง
ไหลไปไกลเติบอยู่
อันตรายเนาะ
บ่มันบ่ค่อยล้มกันตอนไปครับคันเหยียบข้างกันทางกันนะคันมันคันลงทางเรียบร้อยแล้วทางเบรกทางอะไรคันเร่งเนี่ย
อืม เพิ่นว่าสิใส่ตะนางก้อนครึ่งหนึงเพิ่นว่าครึ่งหนึงบ่หรือว่าขอนพุ่น
นี่บนไม้ไปละ
เออ ใส่ตะนางเบิดพี่น้องแถวนี้ใส่ตะนาง ถ้าบ่ใส่ตะนางนี่มันควันไฟมันสิอู้เข้ามาเฮือนพี่น้อง สินอนบ่ได้เนาะ ใส่ตะนางก็เวลาแม่เฒ่า ผมมานั่งอยู่นี่ก็คือ คันร้อนก็เปิดออกก็อากาศเข้าพี่น้องบัดนี้ อากาศก็เข้าได้เนาะ ถ้าเฮามาแอ้มเบิดนี่ว้าย สิอยู่ในใดบัดนี้เนาะ <laughs> อากาศก็บ่เข้าเลยแหละ
อิหยังเนาะ
แต่ว่าตัวนี้บ่ก่อเด้พี่น้องเพราะว่า ช่างเพิ่นแนะนำว่า เฮาเฮ็ดเสาขึ้นมาพี่น้อง
อยากเป็นกระพุ้ยกระกระสอบกันยังแดดคือเขา
เฮ็ดเสาขึ้นมาแล้วก็ เพิ่นว่า มัดเหล็กมันหยังใส่แล้วก็เทกวมเลยพี่น้องเทกวมกวมเทกวมมานี่แต่ว่า หมายถึงว่าเฮ็ดเสามาเพียงกับอันนี้พี่น้อง เพียงกับเฮือนเพียงกับพื้นตัวนี้แล้วก็ เทกวมพี่น้องเทกวมแล้วก็เอาเฮือนครัวไปตั้งอยู่หั่นก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง
บ่ใครได้สิ <laughs> ถ้าจะคือลูกเต่าได้กาใจเลย
อธิบายให้พี่น้องฟังเนาะเรื่องนั้นก็ เรื่องท่อนั่นก็ยังบ่ทันได้ใช้พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง
อย่างอะ
เข้ายัง
อันนี้พี่น้อง แม่เขาพูด
ขี่รถ
นี่นะเบิดซิปแห่งเต็กเดี๋ยวนี้ยังแหลกคือเก่าอยู่นี่
แดดพี่น้องไอ้บ้านนี่ <laughs> ว่าเด้อ
ของปลอม
แดดมาแล้วบ้าน
มันเป็นได้ของแท้นะมาเบิ่งดู
<laughs>
บ่ถามเพิ่นอยากกินลูกอยู่บ่นั่น
อื่นหรือบ่
มีหม่องระบายพี่น้องใส่ตะนั่งก็คือสี ระบาย เวลาร้อนก็
เราแก่กองมาแบบมาเห็นเห็นนะ
เปิดออกพี่น้องเอ้ยเวลาร้อน เปิดออกเนาะมันก็อากาศก็สิเข้าหั้นแหละ ตามที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกแหละพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่บอกก็อยากเฮ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า มันก็ <coughs> เฮ็ดอัดเบิดมันก็บ่เป็นตาพี่น้อง ร้อน แต่ว่าทางนี้ยังบ่ทันได้ก่อพี่น้องเอ้ยทางนี้สิก่อทางนี้ซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยเนาะ บ่ง่ายเลยเฮ็ดเฮือนพี่น้องเพื่อสิแล้วว่าโตเพื่อสิแล้วเบิด
เร็วๆเลยมาปั่นให้นี่
หืม
เร็วๆเลยมาปั่นให้ ร้อยละ ร้อยละสองเดี๋ยวนี้นั่น
ต้มหน่อไม้พี่น้องไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี่
ร้อยละสามยังยังลายพวกร้อยละสองร้อยปั่นมันมาเลยนะ
ต้มหน่อ ยังได้เฮียบ่ เดี๋ยวจักหน่อยบ่นั้นก็สิไปเอาปูนกับพี่น้องก่อนจักหน่อยพุ่นแหล้วเนาะ
ขี่ช้อนเองมันตัวลงมา
บล็อกขี่บ่เป็นก็สิเอาเอาล้อนี่ไปซุกเอา
แม่น
ขี่บ่เป็นซาเล้ง
ลงแล้ว
บ่ถาม
โอ้
บ่
ไม่เฒ่าก็นั่งเบิ่งตามเคยพี่น้องเอ้ย
ว่าไปพายออกนะ
มาเลยพี่น้อง
เขาตีเขาตีเขาบอก
นั่งเบิ่งตามเคยอีก ไม่เฒ่าสิได้ครัวใหม่ดีใจบ่แม่เฒ่า
เฮ้ย
ดีใจ
เขาบอกเขาสิตีมันบ่
สิได้แอมแล้วเนาะผลสิได้บ่สาดอีกแล้วเนาะ
แม่น
ผลสาดแล้วแล่นเข้าในแล้ว
เขาตีเขาบอกละ
แล่น
ผลสาดก็
ลายโพดเขาว่า
แล้ว
<laughs> ผลสิบ่สาดไม่เฒ่าแล้วบัดพี่น้อง เพิ่นก็สิได้อยู่
มันล่างออกเป็นสัตว์เป็นกระทังเป็นกระทังมันออกนั่น
กะโหลกอะ มันมีเงินมีคำเพิ่นอาจสิปูเนาะพี่น้องกะโหลกก็ได้ ไปเรื่อยๆพี่น้อง
ทางเงินเจ้า
โย่ หนาวเลยเนาะ
โอ้ยแดดออกแล้วเนาะ <laughs> ก้าวเบิดจักนั่นจักร้อยนี่หอบนี่นะ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญ
หนึ่งสองสามสี่
สั่งมาสองร้อยห้าสิบนี่สิพออยู่บ่
ห้าหก เจ็ด เจ็ดสิบ
สิเบิดเจ็ดสิบก้อนนี่
เจ็ดสิบก้อน
ว้าย
สั่งมาลายโพด
คือ คือสิเหลือหลายเลยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเหลือก็ไว้หน้าบ้านบัดนี้
สามเจ็ดสองเอ็ดสองร้อยสองร้อยปลาย
เออ
เลือกเลือกปลายดอก
ว่าคันแม่นก่อขึ้นสุดนี่ก็สิบ่พออีกเนาะคันแม่นก่อขึ้นสุด
อืม
แต่ว่าก่อไปส่ำนี้ก็สิเหลือ บล็อกแข็งพี่น้องบล็อกก็ สั่งมา
จำป้ามา
หัวหน้าว่าบ่ได้รู้จักพี่น้อง
มา
อืม
มา
จักบ่
จำป้าบ่
เนาะปลาจ้ะ ได้ปลาหาโตมาปลาตะเพียน
หึโอ้
ว่าสิก้อยกินนี่มันปลามาเลย
ใส่อยู่ในห้วยบ่
น้องใส่น้องจะฟ้อง
เออเออน้องจะเว้ามื้อนั้นน่ะบ่พอจักโตได้ปลาลงไปไล่มองมื้อนั้นน่ะ อันเจ้า
เฮ้อ
ว่าน้องไอ้ไอ้ไม้เว้ามื้อนั้นน่ะนะ
เออบ่ได้
น้องไอ้กันนั่นนะ บ่ได้บ่ได้เลยมื้อนั้นลงไปลงลองเบิ่งน่ะ
โอ้ยปลาขอหลายเลย
คือบ่ถูกเลยลงมื้อนั้นน่ะ บัดไปลงในอันในน้องนั่นแล้วปลาเค็งถูกเทื่อละนั่นสิบปลายพุ่นนะ
ถือเอาถือเอาบ่
เออ
ปลานิ้นนะน้องนั่นน่ะ
ได้ปลาเค็งสามสิบพุ่นมาอยู่หั่นมื้อนั้นน่ะ
เขาไปสิทธิ์เมื่อนั้นนี่ปลานิ้นหาโต
มีตัวใหญ่ ปิ้งกินอยู่ นั่นเลยอยู่ห่มนั่นเลย ปิ้งกินสิบโต
ไปเบิ่งหวยไว้ได้มื้อนี่
หึ
ไปถึงกินหวยนะ
ข่อยไปลงห้วยมื้อนั้น อยู่ห้วยคันใส่ได้แล้วปลาดุกเบ็ดเนาะ
แรงก็จะใช่
หึ มันแดดใส่ได้เลยเนาะ
เนี่ยอย่างเบิ่งอยู่บัดนี้ อยู่บ่เป็นแล้วบ้านแล้ว
ก็ได้แถวหนึงพี่น้อง ห้องนี้ได้แถวหนึงแล้ว
ผมบอกว่าเพิ่นทานหมอไทยบ้านทานหมอบ้านนอก กินปลาเค็งหลายมันเลยปักดาบ บัว
มาแข่งลายบ่
เพิ่นเฮ็ดที่บ่ปลาเค็งจะปักดาเพิ่น
หลังจากเพิ่นกินปลาเค็งมานะฮะ ถ้าก็กินปลาเค็งหลายพวกจ้า
<coughs> ปลาเค็งบ่หลายนะปิ้งกินสิบประมาณสิบบ่มื้อนั้นคันฮอด
ปี มาแล้วห้อยมันปักดาบติ
กินปลาสิบสองโตแม่นละมื้อนั้นน่ะปลาเค็งเจ็ดปลาขาวห้าบ่
ยังบ่แลกบ่ ยังบ่แลกอีพออื่น
ปลาเค็งเจ็ดปลาขาวห้าแหละประมาณนี้แหละ
ให้จัก จะเดียวกันนี่ พาลงมา
กินสองคน
กันปักบดสองคนบ่แห้ง
ผีบ่
โอเคเนาะพี่น้องให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเป็นไปตามขั้นตอนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวนันพี่น้อง
ปลาเค็งปักดาบทานหมอ
ให้กำลังใจเนาะ สบายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง ก็ขอให้ถึกเลขถึกหวยเลยกันเด้อพี่น้องวันที่หนึ่งมื้อนี้ก็ ถ้าถึกแล้วก็อย่าลืมแบ่งบ่นั้นนำเนาะพี่น้อง <laughs> ขอหยอกพี่น้องสบายดีพี่น้อง